พระเจ้าพูดผิดไม่ได้ พระสูตรที่น่าสนใจและสำคัญ ก็คือมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยตายแล้วไปเกิดที่ไหน พระพุทธเจ้าเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บเนี่ยเยอะไหม เทียบกับดินทั้งผืนโลก อันไหนมากกว่ากันสาวกบอกโอ้โหทั้งผืนโลกมากกว่านะเทียบกันไม่ได้กับดินที่ติดปลายเล็บ ท่านบอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์และเทวดาเนี่ยมีน้อย คือเท่าเศษดินปลายเล็บโดยที่แท้แล้วเนี่ยสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าคือมากเท่าดินมหาปฐพี นี่คือพระสูตรที่เราไม่เคยได้ยินมา เราคิดว่าโอ้ยเราทำบุญสุนทานนะ เดี๋ยวตายแล้วก็คงไปสุคติโลกสวรรค์ไอ้นี่คิดเองหมดเลย มันต้องฟังพระพุทธเจ้าไง พอมาฟังพระพุทธเจ้าโอ้โหแล้วเราจะอยู่ในเศษดินปลายเล็บไหมเนี่ย อนาคตกำลังตกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แล้วถามว่าใครพูดไว้ไม่ใช่อาจารย์คึกฤทธิ์พูดนะพระพุทธเจ้าพูด แล้วข้อมูลเนี้ย 2,000 กว่าปี และพระเจ้าก็บอกอีกโยมจะหนีไปเป็นเทวดาบอกเนี่ยผมทำอย่างนี้ได้เป็นเทวดา แล้วตามไปไหมว่าเทวดาตายเป็นไหม เทวดาตายหมด แล้วเทวดาตายแล้วไปไหน ตรัสเหมือนกันเลย ตกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปริมาณเท่าดินมหาปฐพีเทวดาที่กลับมาเป็นเทวดาอีกหรือกลับมาเป็นมนุษย์เนี่ย เหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ แค่นี้ก็แย่แล้ว นะ สรุปแล้วคติห้าเนี่ยเราจะลงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมากกว่า นานๆได้เป็นมนุษย์ทีนานๆได้เป็นเทวดาทีมนุษย์นี่ยากสุด ความยากของมนุษย์เนี่ยพระองค์เปรียบเทียบเท่ากับการเกิดของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักหนึ่งครั้ง สมมุติถ้าโยมยังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย โยมตายไปแล้ว โยมจะได้เป็นมนุษย์อีกก็คือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด ระหว่างเนี้ยไปเกิดที่ไหนส่วนใหญ่สัตว์จะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เสียส่วนมาก มีวิธีแก้ไหม เอาทางรอดไหม วิธีรอด โยมก็อาจจะบอกโอ้โหผมเป็นทหาร จะรักษาศีลไงเหล้าก็ยังกินสัตว์ก็ยังต้องฆ่านะ ขโมยพอได้ประพฤติผิดในกามก็50-50 นะ ศีลข้อ4ก็เอ๊ะยังลังเล นะ จะแก้ยังไงดี นะ พระพุทธเจ้ามีวิธีแก้ นะ ท่านแบ่งคนในโลกเนี่ยเป็น10จำพวก10จำพวกเนี่ยมี5กลุ่มทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ไอ้พวกเนี้ย จะทำยังไงให้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นอริยบุคคลด้วย พระองค์ก็วางคุณสมบัติไว้ให้ เธอต้องรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือก็คือต้อง รู้แผนที่อ่ะ โยมต้องรู้แผนที่ จนจบกระบวนการ นะ สองเธอต้องกระทำกิจ แม้ด้วยการฟัง สามกระทำกิจแม้ด้วยความเป็นภูสูตร สี่คือแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจ นะ และห้าต่อไปต้องได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย คือได้สมาธิบ้าง คุณสมบัติแค่นี้ ยังไม่เป็นอริยะนะ แต่จะเป็นอริยะต่อไปจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม แม้จะทุศีล หรือมีศีลหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน นี่ไงทางออก นะ ดังนั้นถ้าเราไม่รู้สุตตะไม่เสพครบสุตตะเนี่ย โยมก็ทางตันไง อย่างเงี้ย และความทุกข์ในนรกเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยขนาดไหน ท่านเปรียบเทียบท่านเอาก้อนหินมาวางบนฝ่ามือเนี่ย 6-7 ก้อน แล้วก็บอกว่า กับภูเขาหินทั้งลูกเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกโอ้โหเทียบกันไม่ได้ภูเขาหินทั้งลูกมากกว่า บอกความทุกข์ในนรกเนี่ยเหมือนภูเขาหินทั้งลูกความทุกข์ที่สุดในมนุษย์เนี่ยประมาณ ก้อนหิน 6-7 ก้อน 6-7 ก้อนเนี่ยอุปมาอีกนะว่าเปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนบุรุษเนี่ยถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่ม เช้าร้อยกลางวันร้อยเย็นร้อย ตลอดทั้ง100ปี ความทุกข์ขนาดนี้ แค่เศษเสี้ยวในนรก นะ ยาวมาก ลงไปแล้วเนี่ยอยู่กันยาวเลยสัตว์นรกตายเป็นไหมตายเป็น ตายแล้วไปไหนไปสัตว์เป็นสัตว์นรกต่อเกิดในนรกต่อปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ปริมาณเท่าดินปลายเล็บหลุดขึ้นมาเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเป็นเทวดา นี่คือสัจจะความจริงที่พระเจ้าพูดผิดไม่ได้ อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครใครในโลกคัดง้างและติเตียนไม่ได้ นะ ดังนั้นชีวิตเรามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเคยมีคนคำนวณว่าเศษดินปลายเล็บเนี่ย เป็นกี่เปอร์เซ็นต์กับดินมหาปฐพี นะ ประมาณ1ยกกำลังลบ24นะ เปอร์เซ็นต์ในการที่โยมจะมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา นะนอกนั้นเนี่ยลงข้างล่างพรึบกลาวเลย นะ ดังนั้นเราต้องตั้งเป้าเลยว่าเราต้องเป็นอริยบุคคล และถ้าโยมตั้งเป้าว่าโยมจะเป็นอริยบุคคลยากยากไหม โยมอาจจะคิดเองว่ายาก อย่างผมคงไกลเกินฝันแต่ไม่ใช่ นะ ถ้าโยมได้เสพครบคำของพระศาสดา อย่างโสดาบัน เรารวบรวมไว้ให้50 กว่านัยยะของโสดาบัน ถ้าเราดูนัยยะที่ง่ายๆตรัสกับช่างไม้เนี่ย เป็นโสดาบันเนี่ยเป็นยังไงแล้วให้พยากรณ์ตนเองเลย ว่าเธอเป็นโสดาบันแล้ว ก็คือแค่มั่นคงในพระพุทธมั่นคงในพระธรรมมั่นคงในพระสงฆ์ อย่างไม่หวั่นไหวนะอย่างอื่นไม่มีนะ โยมจะไปไหว้เทพเทิบพรหมเปิมอะไรนี่ไม่ได้แสดงยังหวั่นไหว แบบนั้นเรียกว่ารักตถาคตพอประมาณ คือพระเจ้าก็เป็นเหมือนเทพองค์หนึ่งเป็นช้อยหนึ่งเหมือนกัน ในความศรัทธาของเรา นะ ก็ยังเรียกว่ายังไม่หนึ่งเดียวยังไม่เป็นตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน คือเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ไม่มีสอง นะ โยมได้อันเนี้ยไป3ข้อละมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้อ4คืออะไร เป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนอยู่ครองเรือนไปสิ เป็นโสดาบันได้ นะ เนี่ย ดังนั้นนี่คือคุณสมบัติต่างๆที่พระศาสดาวางไว้ ถ้า ใจปราศจากความตระหนี่ไม่มีต้องมีอะไรไปทดแทน มีศีลห้าไปทดแทน ถ้าศีลห้ายังไม่ได้เอาอะไรไปทดแทน การรู้อริยสัจสี่ บวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นโสดาบันละ อันนี้ก็จะประกันว่า เราไม่ต้องไปเกิดในนรกในเดรัจฉานเปรตวิสัยอีก นะ ดังนั้นพระธรรมต้อง ไปให้ถึงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างไร การดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผี สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น เดรัจฉานวิชา เครื่องรางของขลังต่างๆเป็นเดรัจฉานวิชาไม่ได้ให้ผลจริง ดังนั้นโยมจะเห็นว่าคนที่ห้อยเครื่องรางเต็ม เอวเต็มคอก็โดนยิงตายหมดนะ ไม่รอดหรอกคุ้มครองไม่ได้ นะ แล้วก็ขวางกั้นมรรคผลนิพพาน เดรัจฉานวิชา ปัญหาสำคัญคืออะไรคือมันขวางกั้นมรรคผลนิพพานโยมก็ยังดำรงความเป็นปุถุชน ความเป็นปุถุชนมีปัญหาอะไร จะไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นี่คือเหตุปัจจัยที่โยงร่วมกันมา ดังนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับเดรัจฉานวิชาก็คือยังเข้าสู่สัมมาทิฏฐิไม่ได้ เมื่อเข้าสู่สัมมาทิฏฐิไม่ได้ก็ ปล่อยวางมิจฉาทิฏฐิไม่ได้ นะ ก็ไม่พ้นจากอบายทุกขติวินิบาต ปัญหามันตามกันมาอย่างนี้ นะ เพราะนั้นเราถึงอยากให้รู้คำสอนพระพุทธเจ้าที่แท้จริง เวลาโยมทำบุญบ้าน ก็ไม่จำเป็นจะต้องมี สายสิญจน์ มีขันน้ำอะไรให้วุ่นวาย นะ เพราะว่า ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า นะ โยมก็จะเริ่มงงว่ามันก็มีกันหลายบ้านมากเลย ใช่ไหม แต่เราไม่ได้เอาว่าใครทำเราเอาว่าพระพุทธเจ้าพูดว่ายังไง นะส่วนใครจะทำยังไงใครจะศรัทธาอะไรนั่นเรื่องของบุคคลนั้น แต่เรากำลังจะมาดูว่า ศาสนาเราตกลงศาสนาอะไรศาสนาพุทธ แล้วศาสนาพุทธ ใครเป็นคนบัญญัติ นะ ก็คือพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าอย่างไร แล้วทำไมไม่มีใครเดินตามใครทำตาม ตกลงแล้วเราจะรักษาศาสนาหรือเราจะไม่รักษา หรือเราจะรักษาคำของใคร นะและใครคือศาสดาของเขาที่เรากำลังไปรักษา อ้าวก็ต้องพูดกันให้ชัดใช่ไหม เพราะว่าศาสนาเป็นสถาบันหลักของชาติ นะ โยมกำลังบอกว่าเรากำลังปกป้อง ศาสนา เอ๊ะแต่ศาสนาของใคร นะหัวข้อเนี่ยเหมือนใช่แต่ไส้ในไม่ใช่ นะ ดังนั้นเราก็ต้องมาตรวจสอบข้อมูลก่อนว่า สิ่งนั้นเนี่ยเอามาจากไหนใครทำ นะ จริงหรือปลอมมีที่มาที่ไปไหม นะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นที่มาที่ไปให้พวกเราได้ทราบนะ เราจะได้ไปบอก ลูกเราหลานเราพ่อเราแม่เราต่อได้ ว่า จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนอะไร อันไหนไม่ได้สอนอันไหนสอน นะ ทำไมต้องทำตามพระเจ้า หรือไม่ต้องทำไม่ต้องทำเกิดผลเสียอะไร นะ แล้วความยุ่งยากในชีวิตเกิดขึ้นไหม เชื่อพระเจ้าไม่ยุ่งยาก พิธีกรรมไม่ต้องมีอะไร ภิกขุเข้าสู่บ้านเรือน อานิสงส์5ประการทำยังไง มีจิตเลื่อมใส ได้อานิสงส์สุคติโลกสวรรค์ละ ลุกลับกราบไหว้ นะเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง นะ ละความตระหนี่ได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ จำแนกแจกทาน โภคะใหญ่ ได้ฟังธรรม ปัญญาใหญ่ได้ปัญญามา โยมทำแค่5เรื่อง มีพิธีกรรมอะไรไหม ไม่มีพิธีกรรมอะไรเลย งอกมาทีหลังทั้งนั้นเลย แล้วเราก็ทำตาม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 กันไป โยมกำลังทราบไหมว่าโยมกำลังรักษาประเพณีของใคร ไม่รู้ตอบไม่ได้ใครคือศาสดาของประเพณีเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่ ตัวเองก็ตอบไม่ได้ แต่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า เห็นไหม เนี่ย ตกลงแล้ว เราดำรงไว้ซึ่ง พุทธประเพณี อริยประเพณีหรือปุถุชนประเพณี หรือปริพาชกประเพณี ลัทธิอื่น เนี่ย ถ้าโยมเป็นผู้นำโยมก็ต้องมาพิจารณาดีๆใช่ไหม พอเข้าใจไหม มันจะไปอีกหลายเรื่องเลยทั้งการทำสมาธิการพิจารณาด้านปัญญาการวัดความเป็นอริยบุคคลว่าเป็นอริยบุคคลแล้วหรือยัง นะการมาชี้ว่าคนนั้นเป็นอรหันต์เป็นโสดาบันเนี่ยจะชี้ได้ไหมชี้ยังไง การจะแก้กรรมแก้ได้ไหมเห็นไปบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนอนในโลงเอาผ้าขาวคลุมกัน มีสายสิญจน์มาวนที่ศีรษะพันไปรอบเนี่ยได้ผลไหม มันน่าจะมีคำตอบนะ ใช่ไหม อย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้เป็นสัจจะความจริงที่พระเจ้าตรัสไว้ทั้งหมด เพียงแต่เราไม่เคยเสพคบไม่เคยทราบ เรียนมาตั้งแต่ป.1 ถึงจบมหาวิทยาลัย ก็ไม่มีวิชาทางพุทธศาสนาที่มาบอกเราเรื่องนี้เลย นะ ในธรรมะที่เป็น แกนเป็นหลัก ของ ศาสนา แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้มีแต่พิธีกรรม ซึ่งจะบอกว่าเปลือกก็ไม่ใช่ แก่นกระพี้ก็ไม่ใช่ นะ เพราะว่าเปลือกกระพี้แก่นเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติไปหมดแต่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียนรู้เลย กลายเป็นเราเรียนรู้สิ่งภายนอกและสิ่งปลอมปนที่เข้ามาปะปนกับพุทธศาสนา เนื้อธรรมแท้ เนี่ย อันนี้คือปัญหา ในระบบศาสนา แก้ได้ไหมแก้ได้ ไม่ยาก เพราะข้อมูลทางพุทธศาสนายัง ไม่สูญหายไปไหนยังมีอยู่ นะ พุทธวจนะยังมีอยู่ ดังนั้นพุทธวจนะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ พุทธวจนะมีการพูดมา คำนี้พระศาสดาเราเป็นคนบัญญัติ นะ พระองค์ตรัสเนี่ยอนุชานามิภิกเวสักยะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ ภิกขุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะ นะตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน ดังนั้นพุทธวจนะ เป็นคำที่ศาสดาทรงบัญญัติ นะ เราถ่าย หน้า หนังสือใน พระสูตรนี้ ในพระไตรปิฎกจปรอักษรสยามรศ112ที่รัชกาลที่5ทำมาไว้ ซึ่งแจกไป500กว่าอารามทั่วประเทศแจกไป260กว่าแห่งทั่วโลก จากนั้นไปดูข้อมูลในสมัยอยุธยา ต้นรัชกาลที่1พงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เป็นภาษามคธ แปลมาแล้วก็มีการพูดเรื่องพุทธวจนะ และบอกว่าพุทธวจนะณวันนี้ ในสมัยรัชกาลที่1บอกยังเหลืออยู่แค่5ประเทศ ประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยามมลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราช เขมร นะคือกัมพุช นะ รามันราชหงสาวดีอังวะผูกามพม่า บอกที่เหลือเนี่ยหายไปหมดแล้ว นี่คือหลักฐานในสมัยรัชกาลที่1ซึ่งเป็นพงศาวดารในสมัยอยุธยา ก็พูดเรื่องพุทธวจนะ ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่4เป็นพระราชนิพนธ์ของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ก็พูดเรื่องพุทธวจนะสำนวนภาษาตัวสะกดคงเดิม ตามหนังสือนี้เล่มเดิมนี้ สมเด็จพระสังฆราชในยุคนั้นเป็นผู้แปล ก็พูดเรื่องพุทธวจนะ ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่5ก็พูดเรื่องพุทธวจนะ ในหนังสือเล่มนี้เป็นพระราชนิพนธ์ของท่าน ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่5อีกหนึ่งหลักฐานก็พูดเรื่องพุทธวจนะ ดังนั้นพุทธวจนะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่ พยายามจะ ปกปักรักษากันมาทุกยุคทุกสมัยโดย ผู้นำประเทศระดับสูงสุด ในแต่ละยุค ดังนั้นถ้าเราได้มีการมาพัฒนาจิตของเราเนี่ยตามหลักพุทธวจนะ คือตรงๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน มันจะเป็นการพัฒนาคุณธรรมที่ดีที่สุด พระศาสดาให้ เอาจิตอยู่กับลมหายใจเจริญอานาปานสติ ตัวท่านเองท่านก็บอกว่าท่านก็อยู่กับลมหายใจมาตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ ท่านบอกว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของพระองค์ไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน บอกภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ดังนั้นเรา ก็เดินตามพระศาสดาด้วยการเจริญอานาปานสติ วันหนึ่งพระองค์ให้ทำแค่ไหนกี่ครั้ง3 ครั้งเช้ากลางวันเย็น ทำครั้งละกี่นาที ช่วงเวลาลัดนิ้วมือ นิดเดียวเองเอานิ้วมืองอเข้ามา บอกถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า ดังนั้นพระองค์ต้องการนิดเดียวแต่ฝึกตรงเนี้ยให้เป็นประจำสม่ำเสมอใช้ได้ละ และวิธีแก้กรรม อยากจะแก้กรรม อยากจะสำเร็จสมปรารถนาในชีวิต นะ มียศมีทรัพย์ นะ มีบริษัทบริวารทำอย่างไรพระองค์ตรัสสอนไว้หมดเลย สร้างเหตุปัจจัยเหมือนพระพุทธเจ้า อย่าไปวิ่งบนบานศาลกล่าวอะไรไม่ได้ผลพระพุทธเจ้าบอกเธอเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ วิธีดับกรรมหรือแก้กรรมเนี่ยทำยังไงพระองค์ตรัสว่า อริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือ กรรมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินีปฏิปทาปฏิปทาดับกรรม มรรคแปดย่อลงมาก็คือปัญญาศีลสมาธิย่อลงมาเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา ย่อมาเหลือหนึ่งก็ เป็นอานาปานสติได้ เจริญอานาปานสติอย่างเดียวมรรคแปดครบแก้กรรมได้แล้วอยู่บ้านก็แก้กรรมได้ ไม่ต้องวิ่งไปจังหวัดไหนเลยเสียเวลาเสียน้ำมันเสียเงินทอง ถ้าภรรยาเราจะไปพ่อแม่เราจะไปก็บอกสอนนี่ บอกพ่อไม่ต้องไปหรอก พระพุทธเจ้าบอกว่า เจริญอานาปานสติ ก็หมดกรรมได้แล้ว ถ้าลูกหลานเราต้องการสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างไร พระองค์บอกให้ทำ5ประการ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธาว่า ใครเก่งที่สุดเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ศีลท่านชี้ไปที่ศีลห้ารักษาแค่ศีลห้าให้ดี ศรัทธาพระพุทธเจ้าให้มั่นนะ อย่าหวั่นไหว เทพมารพรหมอะไรดึงไปไม่ได้ไม่เอา หนึ่งเดียว และมีศีลห้า และมีสุตตะคือคำสอนพระพุทธเจ้า อ่านหนังสือ วันละ10 ชั่วโมง แบ่งมาอ่านคำพุทธเจ้าสักวันละ10 นาที ขอหน่อยเดียวพอ วันละ1พระสูตร นะ หรือวันละหน้าสองหน้าพอละ เสพครบสุตตะไป วันละนิดวันละหน่อย รู้ธรรมเพียงบทเดียวแล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ชื่อว่าพหูสูตรหลุดพ้นได้ละ นี่คือสุตตะ จาคะคือการเสียสละแบ่งปัน ไม่เกี่ยวกับมากน้อยไม่เกี่ยวกับของปราณีตหรือของเลวทรามเศร้าหมอง แต่วางจิตถูกต้อง คือละความตระหนี่เป็นมลทิน ปัญญา รู้ว่าจะมีปัญญาต้องละอกุศลคือนิวรณ์ห้า อีกนัยยะหนึ่งคือการเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป เห็นอริยสัจสี่ ทุกอย่างในโลกเกิดดับไม่เที่ยงไม่จีรัง ใครมีธรรมะห้าประการนี้ในตนพระพุทธเจ้าบอกปรารถนาอะไรเดี๋ยวจะสำเร็จ ทั้งในปัจจุบันและสัมปรายะ ในสัมปรายะโยมอยากจะไปเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาลจะเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนก็ได้หมด ตามที่ปรารถนา ก็บอกหลักสำคัญสำคัญไว้ให้พวกเราได้ทราบในชีวิต จะได้ เป็นผู้มีคุณธรรม ที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสเอาไว้ และจะได้มีหลักที่ถูกต้องในชีวิต